ปาเจ ราจาริยา โหนติ คุณุตตรานุสาสกา ข้าขอประนบน้อมสักการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิ กะเรเตเต ทินโน อาเท นามามิหัง
กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย ของโรงเรียน เรานักเรียน จะต้องไม่ทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเอง และผู้อื่น
มาลา พวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชา คุณ พระพุทธ บูชาคุณพระพุทธ ที่ได้ตรัสรู้มา บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระธรรม ที่ได้นำความสุขมา บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณพระสงฆ์ ผู้ดำรง พระวินัย มาลา พวงดอกไม้ มาลาพวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชา องค์กษัตริย์ บูชา องค์กษัตริย์ อีกทั้งรัฐ และชาติไทย มาลา พวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชา คุณบิดา บูชาคุณมารดา เลี้ยงลูกมาจนโตใหญ่ บูชาผู้มีคุณ บูชาผู้มีคุณ ที่เจือจุน ด้วยน้ำใจ มาลา พวงดอกไม้ มาลา พวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชา บุญคุณครู บูชาบุญคุณครู ที่เอ็นดูสอนศิษย์มา มาลาพวงดอกไม้ มาลาพวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา